สวัสดีครับ ผมนายวิทยาบัวดกนะครับทำงานอยู่ที่บริษัท Worldtractor1996 นะครับปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นผู้จัดการสาขาอุบลราชธานีนะครับก็ดูแล ในพื้นที่ดูแลภาคอีสานตอนใต้ก็จะมีอุบลราชธานีนะครับอำนาจเจริญ มุกดาหาร ยโสธร ร้อยเอ็ดศรีสะเกษแล้วก็จังหวัดสุรินทร์ครับผมครับเน้นหลักๆก็คือสาขาอุบลราชธานีก็ตั้งอยู่ในพื้นที่ในตัวเมืองอุบลราชธานีนะครับครับ มาสะดวกครับมาสะดวกถ้าท่านลูกค้าผ่านไปผ่านมาเห็นรถ แวะเชิญแวะเข้ามาได้ตลอดครับแวะมาทานน้ำเย็นกินกาแฟมีน้ำเย็นๆแล้วก็มานั่งคุยกันได้นะครับครับผมโดยสาขาของเราก็จะมีเป็นสาขา 3S นะครับก็จะมีบริการเรื่อง service นะครับ service เรื่องซ่อมแล้วก็จะมีเรื่อง part คืออะไรนะครับแล้วก็ในส่วนของโรงงานเราด้านหลังก็คือมีอะไหล่พร้อมรองรับนะครับอะไหล่ของเราไม่ใช่เฉพาะเป็นโมเดลที่เป็นเครื่องจักร ดูซานอย่างเดียวนะครับคือทางผมมีรองรับประเภทเครื่องจักรที่เป็นรถขุดเป็นประเภทช่วงล่าง roller carrier track link นะครับล้อนำสปริงเร่ง track เป็นต้นนะครับแล้วมีอีกหลายๆ item นะครับที่คอยรองรับท่านลูกค้านะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวเครื่องจักรนะครับซึ่งมีจอดโชว์ ให้ท่านลูกค้ามาชมมาทดลองขับนะครับส่วนตัวเครื่องจักรที่โชว์อยู่ตอนนี้ที่เรามีก็อยู่ในลานด้านนอกนะครับด้านหน้าสาขาก็จะเป็นเริ่มจาก mini excavator นะครับเป็น DX 55นะครับรุ่นใหม่นะครับ55เป็นแล้วก็จะมีตัว55 5 ตันแล้วก็ตัวโตขึ้นมาหน่อยก็เป็น7 ตันนะครับเป็น DX 75นะครับ ขีด B7 นะครับเป็นซีรีส์ปัจจุบันเป็นซีรีส์7แล้วก็จะมีตัว DX 140 นะครับ LCA ก็ไซส์น้ำหนัก weight อยู่ที่14 ตันนะครับปฏิบัติการนะครับผม แล้วก็จะมีตัว DX 200A นะครับแล้วก็จะมีตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึง 21 ตัน 5 ก็เป็น DX 225 นะครับ LCA นะครับครับผม แล้วก็ในส่วนของ ตัว 30 ตัน ซึ่งเป็นงานเกี่ยวกับทางด้านเหมืองหรือโรงโม่นะครับครับผม DX 300 LCA นะครับครับ แล้วตัวใหญ่ขึ้นมา ซึ่งเร็วๆนี้ก็คือจะมาจอดโชว์เหมือนกันก็คือเป็นในรุ่นของ DX 340 LCA นะครับขีด K ครับตัวใหม่ซีรีส์ใหม่นะครับครับผม แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเราก็จะมีรถเป็นตรงลี่นะครับเป็นรถดำ มาแวะชมกันได้โปรเจกต์ใหญ่ๆที่ดูแลอยู่ตอนนี้ก็คือจะมี2แยกก็คือแยกถนนชยางกูลนะครับช่วงลอยบายพาสตัดต่อเส้นรอบเมืองนะครับแล้วก็ถนนแจ้งสนิทครับ2แยกตอนนี้ ครับผม แล้วก็ทางผมแล้วก็ทีมงาน service ก็จะเข้ามาเป็นส่วนร่วม ในส่วนหนึ่งของงานโปรเจกต์นี้นะครับก็คือดูแลเครื่องจักรให้ลูกค้านะครับครับแล้วก็ลูกค้าทั่วๆไปนะครับในกลุ่มของงาน construction นะครับครับยังไงก็ถ้าท่านลูกค้านะครับ ผ่านมาทางถนนเส้นนี้ ขอเชิญแวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับสาขาได้ตลอดนะครับ ก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับครับผม เวลาทำการนะครับของสาขาก็คือวันทำการปกติก็คือ จันทร์ถึงเสาร์นะครับ 8:30 นถึง 17:30 น.นะครับวันครับจันทร์ถึงเสาร์นะครับครับผม สำหรับท่านลูกค้าที่สนใจเครื่องจักร Doosan นะครับผลิตภัณฑ์ของ Doosan โดยบริษัท Worldtractor1996 นะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยติดต่อเข้ามาเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ